skill การทำอาหารจะทำให้เราได้ใช้ประโยชน์จากการทำอาหารให้ได้มากที่สุด ข้อดีของการมี skill การทำอาหารเนี่ยคือเราสามารถปรุงอาหารที่เสียแล้วกลับมากินใหม่ได้ ส่วนข้อดีอื่นๆยิ่งเลเวลสูงการใช้วัตถุดิบทำอาหารยิ่งน้อยลง แต่เราจะอิ่มง่ายขึ้น ประมาณว่ากินน้อยอิ่มมาก วิธีเวลคือเราต้องปรุงอาหารให้สุก หรือเพิ่มส่วนผสม หรือแล่เนื้อสัตว์ก็เพิ่มแล้ว ถ้าเป็นตอนเพิ่งเริ่มเกมเนี่ยก็ดูทีวีช่อง Life and Living เวลา 6 โมงเช้าจนถึงวันที่ 9 โอเคเข้าเรื่องเวลาเราจะปรุงอาหารในหลายอย่างเนี่ย เช่นจะทำซุปอย่างนี้เราควรปรุงยังไงให้ดีที่สุด จริงๆในเกมมันไม่มีสูตรอาหารที่ดีที่สุดหรอก ใส่อะไรได้ก็ใส่ไปเลย เราสามารถใส่วัตถุดิบได้ 6 ครั้ง เครื่องปรุงก็เหมือนกัน มันจะมีบางครั้งที่เราใส่ 6 ครั้ง แต่ใส่เครื่องปรุงได้แค่ 4 ก็ไม่เป็นไรไม่มีผลเสียอะไรเลย หลังจากนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องการใช้ภาชนะในการทำอาหารมีอะไรบ้าง อย่างแรกหม้อทำอาหาร หม้อสามารถใช้ทำซุปหรือสตูก็ได้ ก่อนจะทำสตูในหม้อเราต้องมีน้ำก่อน ฉะนั้นไปเติมน้ำ ทั้งสองอย่างนี้ใช้วัตถุดิบที่ไม่เหมือนกัน ซุปจะใช้วัตถุดิบดังนี้ ผมพูดไม่หมดมีเยอะ ถ้าไม่ทันก็กด pause เอา ส่วนถ้าเป็นสตูจะใช้วัตถุดิบดังนี้ จะเห็นว่าความแตกต่างก็คือถ้าเป็นซุปจะใส่เนื้อได้น้อยกว่าสตู สตูใส่เนื้อได้เยอะกว่า จำไว้ด้วยว่าอย่าลืมปรุงอาหารให้สุก เราสามารถแบ่งให้เพื่อนกินได้ถ้าในตัวเรามีชาม 2 หรือ 4 อัน ต่อไปกระทะกับกระทะทรงลึก กระทะสองอันนี้ไม่มีอะไรต่างกันเลย เพราะมันใช้เหมือนกัน ใช้วิธีการผัดเหมือนกัน วัตถุดิบที่ใช้ก็เหมือนกัน ถาดอบก็ใช้วัตถุดิบเหมือนกันด้วย แต่แตกต่างกันแค่นิดเดียวคือถาดอบจะไม่สามารถใช้เต้าหู้ เนื้อบดกระป๋อง ซาดีน ทูน่า และเส้นหมี่ได้ ต่อไปกระทะทรงลึกใช้ทำอะไร ใช้หุงข้าวกับต้มพาสต้า วิธีทำคือกระทะเราต้องใส่น้ำก่อน พอได้แล้วเราก็เอาข้าวใส่ในกระทะหรือพาสต้าเนี่ยแหละ เพราะเราสามารถเอาไปปรุงต่อได้ด้วยการใส่วัตถุดิบเพิ่ม ถ้าเราทำจากข้าวเนี่ยเราสามารถทำเป็นข้าวต้มได้ ความแตกต่างระหว่างข้าวกับพาสต้าเนี่ยก็คือจะมีวัตถุดิบบางอย่างที่ใส่ไม่ได้สำหรับทั้งคู่ หม้อสามารถทำข้าวกับพาสต้าได้เหมือนกัน ต่อไปขวดโหลบรรจุอาหาร หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าอาหารดอง วิธีทำคือเราต้องมีโหลแก้วก่อน โหลแก้วหายากมาก และแน่นอนฝาปิดต้องมาคู่กับโหลแก้ว แล้วก็เราต้องมีน้ำ น้ำส้มสายชูและน้ำตาล สุดท้ายสิ่งที่เราจะหมักดอง สิ่งที่หมักได้ก็คือผักจำนวน 5 ชิ้น มีไม่ถึงก็หมักไม่ได้ พอเรามีวัตถุดิบทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็กดคลิกขวาสักอันในนั้น มันจะมี option ดองอะไรสักอย่าง ดองแล้วเราก็ต้องปรุงให้สุกด้วย วิธีกินคือคลิกขวาเพื่อเปิดฝาขวดโหล ต่อไปชาม เอาไว้ทำสลัดผักกิน ไม่ต้องทำให้สุก สามารถใส่วัตถุดิบกินได้เลย ส่วนวัตถุดิบที่ใส่ก็เน้นเป็นผักอะผลไม้ก็ได้ด้วยนี่ โอเค เราพูดเรื่องภาชนะเสร็จแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นการทำอาหาร เฉพาะก่อนจะทำอ่านหนังสือ magazine เพื่อเรียนรู้วิธีการทำก่อน เราจะเริ่มด้วยการทำขนมปัง วิธีการทำคือเราต้องไปเปิดหน้าต่างครับ ไปที่หมวดการทำอาหารแล้วพิมพ์หาขนมปัง เราจะเห็นแถบเมนูที่ว่าทำแป้งขนมปัง มันจะบอกสิ่งที่ต้องการโดยจะมีไม้นวดแป้ง น้ำ แป้งทำขนม เกลือ และยีสต์ พอเรามีทุกอย่างแล้วก็กดสร้างเราจะได้ขนมปังแบบดิบ ซึ่งแปลว่าเราต้องทำให้มันสุกก่อน โดยการเอาไปอุ่นนะ พอสุกแล้วก็หั่นออกมาเป็นแผ่น ถ้าเรามีขนมปังอยู่แล้วเราข้ามขั้นตอนได้เยอะมากเลยนะเนี่ย ได้ขนมปังแผ่นแล้วเราสามารถเลือกที่จะทำแซนด์วิชหรือเบอร์เกอร์ ถ้าเป็นแซนด์วิชจะใช้วัตถุดิบที่เน้นสุก ซึ่งเราไม่ต้องปรุง ถ้าเป็นเบอร์เกอร์เราก็ต้องปรุงก่อน ต่อไปเรื่องการทำพาย เปิดหน้าต่าง craft แล้วพิมพ์หาพาย จะเห็นได้ว่ามันจะมี 2 อย่างคือ ทำแป้งพายกับวางพายลงถาดอบขนม เอาแป้งพายก่อน สิ่งที่ต้องมีคือน้ำ แป้งทำขนม เนย และเกลือ ส่วนการวางพายลงถาดอบเนี่ยเราต้องมีถาดอบเนี่ยและไม้นวดแป้งและแป้งพายก่อนหน้านี้ พอเรามีทุกอย่างแล้วเนี่ยก็กดสร้างไปจนถึงขั้นตอนการวางพายลงถาด เพราะว่าเราสามารถใส่วัตถุดิบเพิ่มเหมือนเมนูอื่นๆได้ แล้วก็อย่าลืมปรุงให้สุกด้วย พอปรุงสุกแล้วเราสามารถหั่นพายออกมาเป็นชิ้นๆแบ่งให้เพื่อนกินได้ ต่อไปเค้ก เปิดหน้าต่างคลาสแล้วพิมพ์หาเค้ก จะเห็นได้ว่ามันต้องการชาม แป้งทำขนม เนย น้ำตาล นม ยีสต์ และไข่ ถาดอบขนมด้วย พอเราสร้างจนถึงวางเค้กบนถาดแล้วเนี่ยเราสามารถใส่วัตถุดิบเพิ่มได้ ไอที่เพิ่มได้คือแค่ผลไม้นะ ทำให้สุกเหมือนกับพาย หั่นได้เหมือนกับพาย สุดท้ายแล้วได้โปรดเถอะ การทำ hot drink หรือการทำเครื่องดื่ม เอาไว้ทำชากับกาแฟ สิ่งที่เราต้องมีก็คือแก้วน้ำที่มีน้ำกับไม่ชาก็กาแฟ เราสามารถปรุงชากับกาแฟรวมกันได้ด้วย ถ้าให้มันร้อนแล้วค่อยกิน โอเค น่าจะหมดแล้วจากที่ผมจดมาเนี่ย ถ้าผมขาดอะไรก็บอกในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะปักหมุดให้จุ๊บๆ ส่วนตรงไหนที่ไม่ทันก็อย่างที่บอกกด pause ไว้ ไม่ก็เข้าวิกิไปดูก็ได้